ท่านเลยนะคะที่รับชมเรากันอยู่ตอนนี้นะคะในช่องทางของเพจจากดักแฮมค่ะต้อนรับนะคะสำหรับคุณคุณลูกค้าที่กำลังรับชมภาพของเราจากหน้าบรรยากาศร้านไทยวัฒนาอะไหล่เราอยู่กันที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นี่นะคะคือภาพบรรยากาศสดๆเลยนะคะตอนนี้ที่เราอยู่ท่ามกลางบริเวณหน้าร้านนะคะซึ่งวันนี้ค่ะดักแฮมนะคะได้มาจัดบูธกิจกรรมกันที่นี่นะคะและก็ขนนำของแจกมาเยอะมากค่ะมาเริ่มเลยดูกันนะคะสำหรับข้าวสารนะคะวันนี้ก็เอามาแจกด้วยนะคะหรือว่าจะเป็นเสื้อของพี่ๆช่างนะคะหรือว่าจะเป็นผงซักฟอกนะคะรวมไปถึงค่ะเสื้อยืดสวยๆนะคะจากดักแฮมค่ะแล้วก็ยังมีนะคะน้ำยาหล่อเย็นอันนี้ก็มาแจกนะคุณลูกค้าค่ะเอามาแจกกันเลยนะคะหรือว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องสำหรับรถมอเตอร์ไซค์อันนี้เอามามอบให้เลยนะคะนี่คือกิจกรรมที่เราเอามาเล่นเกมแจกของรางวัลกันหรือว่าจะเป็นนะคะผ้าเช็ดทำความสะอาดรถค่ะรวมไปถึงนะคะนี่เลยสำหรับลืมไม่ได้ในช่วงนี้แมสแมสนะคะแล้วก็ร่มสวยๆเย้ คันใหญ่ๆโตๆนะคะยังไม่หมดค่ะเรายังมีนะคะพัดลม สิบหกนิ้ว อีกเก๊กนะแล้วก็นี่ค่ะน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามูลค่าแบบหลักพันนะคะเอามาแจกนะคะยั่วๆสำหรับชาวโนนดินแดงที่ดูไลฟ์สดเราอยู่นะคะแล้วก็สนจิตสนใจอยากที่จะมาซื้อเก็บไว้ได้นะ นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วบางคนบอกว่าซื้อเก็บไว้ก่อนตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนถ่ายก็ได้ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่างานของเรามีวันเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะสินค้าของเรากันบ้างค่ะจากดักแฮมนะคะเริ่มต้นกันเลยสำหรับโซนด้านบนนี่คือน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นะคะฝั่งทางด้านนี้จะเป็นเครื่องที่เป็นเบนซินค่ะราคาวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทและซื้อสี่ลิตรแถมฟรีหนึ่งลิตรทันทีนะคะหรือว่าจะเป็นดีเซลค่ะดีเซลจะเป็นทรงแกลลอนแนวขวางแนวนอนแบบนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทซื้อหนึ่งแกลลอนนะคะสี่ลิตรแถมให้ฟรีอีกหนึ่งขวดหนึ่งลิตรไปเลยนะคะและยังไม่พอค่ะก็ยังมีกึ่งสังเคราะห์ ด้านล่างนะคะกึ่งสังเคราะห์ราคาพิเศษเลยค่ะสำหรับเบนซินเก้าร้อยและก็นะคะสำหรับดีเซล หนึ่งพัน อันนี้เป็นรุ่น Common Rail หรือว่าจะเป็นรุ่น Speed หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งเกรดแบบรุ่น Q เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนี่คือสินค้าจากดักแฮมค่ะและรวมไปถึงยังมีทางด้านนี้ด้วยนะคะสำหรับน้ำมันเกียร์สังเกตของเรารุ่นใหม่ไม่ต้องเอาถุงพลาสติกครอบแล้วยางรัดแล้วนะคะรุ่นนี้จะเป็นกรวยอัตโนมัติเลยมีเกลียวด้านบนเปิดปิดได้นะคะเหลือแล้วก็หมุนปิดใช้งานได้อีกนะจ๊ะหรือว่าจะเป็นนะคะน้ำยาหล่อเย็นอันนี้ก็ ร้อยห้าสิบบาทถูกมากนะจ๊ะมีสองสีสองสูตรนะคะก็มาเลือกดูค่ะว่าคุณใช้รถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรมาเลือกได้นะคะแล้วก็จะมีน้ำมันเกียร์ทางด้านนี้ก็มีให้เลือกนะคะสำหรับรุ่น ซี วี ที ก็มีนะคะหรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นอ่ะมีให้ได้เลือกกันเนาะใครที่อยากจะซื้อตรงนี้สามร้อยบาทเท่ากันนะคะสามร้อยบาทเท่านั้นเองแล้วก็จะมีอีกหนึ่งเกรดด้านล่างของเราหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถูกมากนะคะแต่ใดๆก็คือนี้ค่ะแจกเยอะเกินปุยมุ้ยนะคะวันนี้ก็คือซื้อครบเจ็ดร้อยบาทค่ะได้จับฉลากหนึ่งครั้งอย่างที่ได้บอกกันไปว่าเมื่อสักครู่ส้มพาไปดูของแจกแล้วเนาะแต่ยังมีนาทีทอง นะจ๊ะนาทีทองก็คือซื้อครบแปดร้อยลดห้าสิบบาทซื้อครบ หนึ่งพัน ลดหนึ่งร้อย สองพัน ลดสองร้อย สามพัน ลดสามร้อย สี่พัน ลดสี่ร้อยอะไรแบบนี้นะคะฉะนั้นแล้วค่ะสนใจเดินมาดูใกล้ๆได้สำหรับของแจกของแถมนะคะที่เราเอามามอบให้กับทุกท่านนะคะสำหรับชาวนนดินแดงด้วยค่ะเด้อพี่น้องจ๋าเป่ามาด้วยค่ะเป่ามาด้วยค่ะมือเดียวมือเดียวด้วยค่ะอ้าวล่ะค่ะวันนี้ใครที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์เราก็ดีเพราะว่าผู้ใส่ไมค์ได้ยินทุกคนนะคะหรือว่าดูไลฟ์สดเราอยู่จวดค่ะแม่จวดนะนะคะต้องรีบมากันแล้วนะคะเพราะว่าโปรดีๆแบบนี้ one day วันเดียวนะนะคะสนใจเชิญมาที่นี่ค่ะร้านของเราตั้งอยู่ริมถนนติดธงทะเลเยอะเวอร์ไทยวัฒนาอะไหล่เห็นไหมคะนี่นะคะชื่อร้านของเรานะคะเมื่อคุณขับมานะคะในโซนนนดินแดงคุณจะเห็นธงทะเลนะคะที่นี่ไม่ใช่ภูเก็ตนะคะ นะคะที่นี่บุรีรัมย์นะคะนนดินแดงรออยู่คุณพ่อคุณแม่ค่ะแวะมาได้นะคะที่บ้านมีรถใหญ่รถกระบะรถยนต์มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต้องซื้อน้ำมันเครื่องกับเราไปค่ะนะคะวันนี้จากดักแฮมนะคะจริงๆแล้วน้ำมันเครื่องของเรานะคะจากดักแฮมเนี่ยอยู่กันมายาวๆเลยนะคะจากอังกฤษหนึ่งร้อยยี่สิบสามปีเป็นคุณปู่ดักแฮมเลยนะแต่มาอยู่ในไทยค่ะยาวนานกันกว่าสามสิบปีแล้วค่ะคุณลูกค้าคะฉะนั้นไว้วางใจกันได้นะคะในเรื่องของคุณภาพราคาและมาใหม่ใหญ่กว่าเดิม สนใจเชิญได้เลยนะคะตอนนี้บรรยากาศกำลังดีนะคะบ่ายๆมาถ้าเกิดมีลมแรงไปกว่านี้นะคะส้มต้องเกาะธงทะเลไว้เดี๋ยวปลิวนะคะคุณพี่ค่ะแวะก่อนได้นะ เชิญได้เลยค่ะมาดูน้ำมันเครื่องของเรากันได้นะคะตรงนี้เราจัดโปรคุณภาพและนี่คือกล่องรางวัล รออยู่รออยู่รออยู่นี่นะคะของแจก มีรางวัลทุกชิ้นนะคะไม่มีไข่เปล่าไข่ปิวไม่มีนะคะเปิดมามีรางวัลหมดเลยนะคะซื้อวันนี้นะคะสิทธิ์เราไม่อั้นสมมติว่าซื้อเจ็ดร้อยได้หนึ่งสิทธิ์พันสี่ได้สองสิทธิ์นะคะคูณไปเรื่อยๆยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งแถมเยอะตามไปด้วยนะคะและที่สำคัญเฮียบอกว่าวันนี้ใจดีเป็นพิเศษนอกเหนือจากนะคะเราจะมีการจัดบูธประชาสัมพันธ์แล้วตรงนี้นะคะเมื่อถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวเฮียมีของที่ระลึกแจกให้เพิ่มด้วยอ่าถือว่าเป็นลูกค้าที่มาร้านนะคะก็มาเจอเจอกันได้เลยนะคะสวัสดีค่ะป๋าหาดูอะไรอยู่จ้า เชิญด้านในเลยค่ะวันนี้ป๋ามาดูอะไร เอาเชิญเลยค่ะด้านในเลยนะคะด้านในเลยเนาะอ่ะใครยังไม่ได้มานะคะแวะเข้ามาดูสอบถามได้นะคะเรามีพนักงานนะคะดูแลกันนะคะแบบใกล้ชิดเลยเนาะนะคะและสินค้าคุณภาพนะคะเราอยู่ตรงนี้เรื่อยๆยาวๆจนถึงห้าโมงแรงนะจ๊ะพี่น้องจ๋าห้าโมงเย็นนั่นเองนะคะอยู่กันที่นี่ยาวๆเลยเนาะอ่ะสนใจอย่างไรอย่าลืมอย่าพลาดดักแฮมซื้อครบเจ็ดร้อยรับสิทธิประโยชน์กับรางวัลของแจกเยอะมากแม่ปังไม่ไหวเกินปุยมุยอะนะคะเอาล่ะเดี๋ยวในเบรกนี้ส้มขออนุญาตพักเสียงกันไว้สักครู่ก่อนละกันใครดูไลฟ์สดเราอยู่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยและและและอย่าลืมนะคะอย่าลืมเอาไปแชร์ลงกลุ่มให้เด้งเออแชร์ลงกลุ่มไลน์ก็ดีแชร์ลงกลุ่มเฟซก็ได้นะคะฉะนั้นเดี๋ยวมาเจอเจอกันกับดักแฮมที่นี่ไทยวัฒนาอะไหล่นนดินแดงบุรีรัมย์ค่ะ